ถ้ายังบูลลี่คนอื่นจากใจจริงของตัวเองอะนะน่าเป็นห่วงไอ้เหี้ย ไปหาหมอ เออเชื่อ ยิ่งสังคมเขารณรงค์ขนาดนี้แล้วมึงยังไม่หยุดบูลลี่คนเนี่ยไอเตี้ยหมาตื่นกลางคืนหมาหอนไอเตี้ยไม่นอนหมาหอนทั้งคืนอะไรเงี้ยนะคนอย่างเราคนที่แม่งต้องโดนบูลลี่อ่ะมันใช้ชีวิตยากกว่าคนอื่นนี่แหละคือรางวัลคือของขวัญชิ้นใหญ่ของชีวิตที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตเข้มข้นมากกว่าชีวิตอื่นๆทั่วไปด้วยซ้ำพ่อค้าขายของชำในหมู่บ้านเราเขาพูดคุยกับเราในบริบทที่มีคนอยู่เยอะๆแล้วเขาชื่นชมเรากับลูกชายเฮ้ยน่ารักดูดิน่ารักเหมือนพ่อเลยทุกคนกำลังชื่นชมเราอยู่แต่มีผู้ชายคนหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่าอย่าให้เตี้ยเหมือนพ่อนะเตี้ยเหมือนพ่อลำบากแน่เรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้วะแล้วเราก็หันไปถามเขาว่าไม่ได้ถามแล้วเราบอกไม่ลำบากครับเราพูดกับเขาด้วยความสุภาพเพราะอยากให้เขาถามหน่อยก็ได้ว่าไม่ลำบากยังไงเราก็จะบอกก็อธิบายนะสิ่งที่เขาพูดต่อลำบากหลังจากนั้นเราก็เลยรู้ว่าเราคุยอะไรต่อเขาไม่ได้แล้วแต่เราไม่ได้เจ็บปวดอะไรเว้ยเรารู้อยู่แล้วว่าชีวิตเราไม่ได้ผ่านมาด้วยความยากลำบากไม่ใช่ว่าความเตี้ยนี่มันจะทำให้ใช้ชีวิตลำบากหาเงินไม่ได้นู่นนี่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเราเองด้วยเพราะงั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังคิดหรือว่าการที่เขาเอาความรู้สึกพวกนี้ส่งต่อไปให้กับคนอื่นๆเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่เป็นแผลร้ายเป็นเนื้อร้ายของสังคมอยู่ ส่วนตัวโดนมาตั้งแต่เด็กเลยเพื่อนๆจริงๆก่อนเพื่อนๆก็คือคนข้างบ้านไอ้เตี้ยหมาตื่นกลางคืนหมาหอนไอ้เตี้ยไม่นอนหมาหอนทั้งคืนอะไรเงี้ยนะ
มาเป็นเพลงเลย
มันเพลงแล้วก็ feel แบบว่าตัวเท่าลูกหมาเออเราตัวตัวกว่าจะเล็กเท่าลูกหมาจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาอาจจะพูดความจริงแต่กูรู้สึกเจ็บจังเลยอ่ะอุ้ยเราไม่ใช่หมานะอะไรเงี้ยมันเจ็บแบบรู้สึกแบบโดนมองว่าไม่ใช่คนมั้งความรู้สึกคือแบบอันอาจจะเจ็บปวดในแบบว่าดูแบบไม่ใช่คนปกติต่ำกว่าความเป็นคนอะไรเงี้ยเออดูแบบพิกลพิการหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยตอนเด็กๆที่รู้สึกมันก็แรงแหละเออ
มีไอ้เตี้ยหมาตื่นมีอะไรอีก
แล้วก็มีแบบแค่ใครให้หมาเดินเข้ามาเนี่ยอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมต้องว่าเราขนาดนั้นเลยวะอะไรเงี้ยนะเรากลับมองกลับไปว่าเฮ้ยเออมันอาจจะแบบสร้างบรรยากาศขบขันอะไรเงี้ยเราถึงพยายามผ่านมันให้ได้มากกว่า
ตอนนั้นมีใครโดนเหมือนกับเราไหม
อันนี้จริงๆเจ็บปวดมากเลยเพราะเวลาเราเตี้ยเรารู้สึกแบบเราเตี้ยเหมือนแม่เราได้ความตัวเล็กมาจากแม่แล้วเวลาเราโดนเรารู้สึกว่าเขาแบบเขาว่าแม่เราด้วยเขาว่าความผิดปกติของแม่เราด้วยนู่นนี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกเจ็บมากเป็นคนผิดเป็นคนที่อะไรหรือเปล่ามีส่วนในการที่ทำให้ชีวิตเป็นแบบนี้ซึ่งมันไม่เกี่ยวมันเป็นแบบรอบนอกทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยผมกับแม่ไม่ได้มีความผิดอะไรแทบจะทุกคนอะที่รู้สึกมาอะไร feel นี้กับเราอะนึกออกปะทั้งญาติพี่น้องเองด้วยทำให้เรารู้สึกกับความที่เราแบบแคะแกนนี้มันแบบยากจังเลยกับชีวิตอะไรเงี้ย จุดที่ทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดกับการที่แบบมีปมนี้ก็คือการที่แบบตอนนั้นเราเกือบเลิกเล่นดนตรีเพราะว่าเราเล่นดนตรีกลางคืนตั้งวงกับเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยจากการที่แบบว่าเฮ้ยได้ประสบการณ์จากเพื่อนวงหนึ่งมาแล้วเราพยายามจะเป็นนักร้องประมาณนึงมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะที่เราไปออดิชั่นอ่ะแล้วแบบเราเหมือนกับเป็นความหวังอ่ะแต่ร้านหนึ่งร้านร้านหนึ่งเขาพูดว่าถ้ามึงเปลี่ยนนักร้องนะกูเอามึงเลยความรู้สึกของเราคือแบบปรามาสเราเลยนะว่าไอ้นักร้องคนนี้ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในแบบที่จะมีคนฟังได้อยากพูดชื่อเขามากเลยนะเขาเป็นคนที่เราไม่เคยลืมชื่อเลยแต่ช่างเหอะอยากจะเล่นบอลแต่แบบเราไม่ได้เล่นแบบเฮ้ยเตี้ยไม่สามารถเตะบอลกับเพื่อนๆได้หรอกเอ้ยเตี้ยแบบนี้ไม่สามารถมีครอบครัวมีคู่ครองที่ดีได้อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเจ็บปวดกับอะไรพวกนั้นมากกว่าเออ มันย่ำแย่แต่ย่ำอยู่ไม่นานเท่าไหร่คือเคยแหละเคยมาหมดร้องไห้โดนแกล้งล้อกลับโดนเขาต่อยกระทืบนู่นเนี่ยผ่านมาหมดทุกอย่างแต่อย่างที่บอกว่าแบบเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตายไปง่ายๆซึ่งเราไม่ได้ตะกอนเรื่องแบบนี้ได้ตั้งแต่เด็กๆแต่เรารู้สึกว่าเด็กๆเราอยากจะชนะเรื่องพวกนี้เราอยากจะเจ๋งขึ้นมาเราอยากจะดีขึ้นมาเพื่อชนะสิ่งที่มันโดนดูถูกโดนปรามาสอยู่อะไรอย่างนี้มากกว่าเราถึงพยายามที่จะแบบไม่จมอยู่กับมันนานแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยอะไรสักอย่างที่มันจะทำให้เรื่องอะไรพวกนั้นมันเบาบางไป
ตอนนั้นเราใช้ดนตรี
เราเลือกความสามารถหลายอย่างเช่นอะไรที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็เลือกที่จะทำเช่นอยากจะขับเรือให้ได้อยากจะแบบเป็นชาวประมงที่บ้านทำประมงหยอดหอยอยากจะเป็นคนที่เก่งสร้าง skill ตัวเองเป็นนักหาเงินช่วยพ่อแม่เราเริ่มอย่างนั้นได้ตั้งแต่เด็กๆถ้าเราแบบตัวเล็กแต่หาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้แม่ได้สักงวดเนี่ยคนข้างบ้านเราก็จะพูดว่าหุยดูดิมันตัวนิดเดียวเว้ยใช่ไหมลูกตาแดงยายตุ้มตัวนิดเดียวมันหาตังค์ดูดิมันไปทำงานนู่นนี่อะไรเงี้ยนั่นน่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เรารู้สึกแบบแม่งพราวขึ้นมากับตัวเองได้แหละ
แต่ชีวิตบางทีเราคนอื่นเขาไม่ต้องสู้รบปรบมือกับอะไรมากนะเขาก็ดูเป็นคนขึ้นมาได้โดยที่ธรรมชาติ
อืมอืม เนี่ยถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้ปมที่เกิดขึ้นอ่ะมองว่าปมด้อยก็ด้อยนะเว้ยแต่มองอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกว่าคนอย่างเราคนที่แม่งต้องโดนบูลลี่อ่ะมันใช้ชีวิตยากกว่าคนอื่นผมไม่มองว่านี่คือนรกบนดินที่เราต้องเจอนี่แหละนี่แหละคือรางวัลคือของขวัญชิ้นใหญ่ของชีวิตที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตเข้มข้นมากกว่าชีวิตอื่นๆทั่วไปด้วยซ้ำแต่เราต้องมองให้ออกและเห็นคุณค่าในตัวเราเองสิ่งที่มันแบบเกิดขึ้นกับตัวเราได้ยังไง รับมือยังไงเราก็ต้องทำตามแบบในสิ่งที่เพื่อนต้องการเพื่อนก็เปลี่ยนเราเพื่อนก็เอาเราออกจากตำแหน่งนักร้องเลยซึ่งมันทำให้เราหมดหวังหมดฝันในชีวิตว่าแบบตรงนี้คงไม่ใช่แล้วแล้วก็เต็มที่เลยเพื่อนแล้วเราก็ไปหาอย่างอื่นทำไปเลย หลังจากนั้นก็คือไปเป็นครีเอทีฟของบริษัททีวีบูรพาใช้วิชาความรู้ที่เรียนมาแล้วหลังจากที่เรารู้สึกแบบไม่อยากทำงานสายดนตรีให้มันแบบท้อใจที่จะต้องต่อสู้กับอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆไม่ใช่ว่ะเหตุผลที่ไปทำงานตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่เพราะเลือกอยากเลิกเล่นดนตรีเว้ยมันก็คือเรามีครอบครัว เราอยากจะมีครอบครัวเรามีแฟนเรามีแฟนสมัยที่แบบแฟนเราคือเป็นรุ่นน้องที่แบบรู้จักกันในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยนะเขาก็เป็นคนดีมากเลยในการที่จะแบบว่ามองจุดด้อยของเราเนี่ยมันแตกต่างไปจากที่ทุกคนมองเขามองเห็นความสามารถอะไรเราทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ยอมมาใช้ชีวิตกับเราเนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบอยากทะยานและบวกชีวิตตัวเองขึ้นไปให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยหลังจากนั้นไอ้ที่เคยท้อเรื่องเล่นดนตรีประสบความสำเร็จไม่ได้หรอกเราก็เริ่มมองอย่างอื่นเช่นวิชาความรู้ที่เรียนมาไม่เคยนึกถึงมันเลยนะเว้ยวันนี้ก็มานึกถึงมันว่าจะเอาวิชาความรู้ตรงนี้ไปทำอะไรดีอย่างที่บอกว่าก็ไปทำเมโทรนิวทีนี้มันยาวไปจนถึงจบจะเข้า Show Me The Money แต่หลังจากนั้นมันคือชีวิตมัน plus ขึ้นมาตลอดทำให้เรารู้สึกแบบว่าเรามีคุณค่ามีความหมายตั้งแต่เรามีความรักเราก็อยากมีมีความรับผิดชอบเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีหลังจากนั้นเรามีลูกเราอยากจะให้ลูกภาคภูมิใจเนี่ยมันคือกลไกชีวิตที่อยากให้เราพัฒนาตัวเอง
ยังไม่เคยเจอคำพูดนี้ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันมีแล้วอย่าให้เต้นเหมือนพ่อและเกิดโตขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าโอ้เต้นเหมือนพ่อเลย
อ่า อ่า เอ
มันจะสะเทือนใจเลยไหม
อ ผมเชื่อว่ายังไงเว้ยลูกชายผมต้องโดนแน่ว่าเตี้ยเหมือนพ่อหรือว่าถ้ามันแบบผิดปกติด้านใดด้านหนึ่งมันก็คงโดนล้อโดนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เชื่อมากเชื่อมากๆว่าเรื่องราวของผมหรือว่าผลงานของผมที่มันอยู่ทั้งใน YouTube หรือว่าจริงๆว่าก็เก็บไว้เองมากมายที่จะเอามาให้เขาศึกษาให้เขาได้ดูตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตเรื่องราวพวกนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจแบบหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่าเฮ้ยพ่อเจ๋งมากนะทั้งที่พ่อสูงแค่ร้อยห้าสิบเองอืมซึ่งลูกชายน่าจะสูงกว่าผมอยู่ประมาณนึงแล้วก็น่าจะหล่อกว่าผมประมาณนึงอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะหนักกว่าลูกชายมากๆแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปมองไกลไว้ลูกมองที่พ่อและเอาแรงบันดาลใจตรงนี้ขับเคลื่อนชีวิตต่อไป
เริ่มต้นจากคนใกล้ตัวก่อน
อืม
การแก้ปัญหาของการบูลลี่ก็คือคนใกล้ตัวยอมรับและเข้าใจ
อืม
ค่อยเป็นคนไกลตัว
ความผิดปกติของร่างกายเนี่ยแหละมันคือของขวัญของชีวิตใช่ป่ะและเรามองตรงนี้อย่างชัดเจนอ่ะมันก็คือการที่เราจะต้องแบบทำตัวเองให้มีคุณค่าขึ้นมาใช่ไหมให้คนอื่นเขายอมรับความแตกต่างของเราอ่ะพอเราทำสิ่งนี้มันยากมากที่สิ่งไม่ดีมันจะมาเกิดขึ้นในชีวิตถ้าเราแบบว่าทำสิ่งที่ดีอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นต่อให้ยืนอยู่ที่ไหนไหลไปไหนก็แล้วแต่มันจะรอดปลอดภัยแล้วก็จะสง่างามเสมอนะ
วันนี้เป็นแรปเปอร์อดีตพิธีกรอดีตนักข่าวทำสารคดีทำครีเอทีฟ
อืม อืม
แต่ละอย่างที่พี่ทำแม่งเจ๋งหมดเลย
นั่นแหละที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเรามุ่งไปสู่ความที่อยากจะให้ใครสักคนมาพูดแบบแบบที่แบงค์พูดว่าสิ่งที่เราทำมันเจ๋งเพราะฉะนั้นมันก็โจทย์มันชัดเจนอยากทำอะไรเจ๋งๆแล้วก็ต้องทำให้ได้แล้วพอทำปั๊บมันก็จะตอบโจทย์ว่ามันเจ๋งอะไรเงี้ยมันก็ภาคภูมิใจในแบบที่แบบเออคนอื่นมองว่ามันเจ๋งเราคิดว่าเราจะต้องเจ๋งแล้วมันสำเร็จตรงที่คนอื่นเขาก็มองว่าเราเราเจ๋งเจ๋งในแบบที่แบบเฮ้ยเราก็อยู่ในแบบชีวิตของเราเองนี่แหละแล้วแบบคนอื่นเขาชื่นชมนั่นมันก็คือความสุขที่ยั่งยืนแหละแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่ามันจะเลิกเจ๋งได้ยากมันจะหยุดเจ๋งได้ยากแล้วมันก็จะเจ๋งอย่างนั้นต่อตลอดไปเว้ยเพราะสิ่งที่มันเจ๋งอะมันเกิดขึ้นมาแล้วถูกไหมโอเคแหละวันหนึ่งผมแก่ความเจ๋งนี้มันไม่ได้มีประโยชน์กับผมแล้วความเจ๋งนี้มันอาจจะมีประโยชน์กับลูกผมคนที่จะต้องแบบเห็นมันเพื่อใช้เป็นแรงบันดาลใจต่อๆไปอะไรเงี้ยครับเพราะงั้นความเจ๋งของผมมันน่าจะยืนยาวกว่าอายุของผม
กลายเป็นว่าไอ้คนที่ดูถูกคนอื่นเนี่ยคือมันไม่ปกติ
คือกลายเป็นแบบว่าทุกวันนี้สิ่งที่คิดก็คือแบบถ้ายังบูลลี่คนอื่นจากใจจริงของตัวเองอะนะมึงน่าเป็นห่วงไอ้เหี้ย ไปหาหมอ เออเชื่อ ยิ่งสังคมเขารณรงค์ขนาดนี้แล้วมึงยังไม่หยุดบูลลี่คนเนี่ยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยู่เนี่ยเออบอกว่าแค่เลิกเถอะเนี่ยก็คงอาจจะแบบเบาไปเอออยากฝากบอกคืออยากจะให้มองให้เห็นชัดๆว่าสิ่งที่ทำมันเลวร้ายกับสังคมหรือว่ากับชีวิตมนุษย์อื่นยังไงบ้างมีคนพูดเรื่องนี้กันเยอะมากแล้วอยากจะให้เปิดใจลองฟังว่าการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแค่พูดคำนี้สั้นๆโดยที่ไม่ต้องอธิบายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วนะแต่ถ้าอยากรู้ความหมายของมันจริงๆลองไปศึกษาว่ามันทำลายชีวิตมนุษย์เพื่อนด้วยกันยังไงคนในครอบครัวยังไงหยุดมองปมด้อยหยุดมองปมที่แตกต่างเป็นเรื่องที่แย่หยุดหยุดเถิดเออมันทำร้ายคนอื่นเขายังไงจริงๆ